สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกวงเสงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ได้เป็นตัวรถรุ่นยอดฮิตเลยสำหรับ Toyota Vios และที่สำคัญคันนี้ราคาเพียงแค่แสนกว่าบาทเท่านั้น ไม่ได้มีเข้ามากันบ่อยๆนะคะสำหรับตัวราคาแบบนี้ที่สำคัญรถไม่เคยติดตั้งแก๊สกันอีกด้วย คันนี้ออปชั่นครบน่าใช้งานจะสวยและพร้อมใช้แค่ไหนเดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเข้าใหม่ ซึ่งรถคันนี้เพิ่งทำความสะอาดและก็เก็บงานเสร็จพร้อมใช้งานอย่างแน่นอน ซึ่งวันนี้ปุ่นมาอยู่กับตัวรถ Toyota Vios รุ่น 1.5 ตัว J รถปี 2011 เกียร์ออโต้ ตัวรถคันนี้สีขาวสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวรุ่นตามหาและรุ่นถามหากันมากๆ ซึ่งสำหรับตัวราคาของเขานะคะ จากปกติหน้าป้าย 168,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 เมตรด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 148,000 บาทเท่านั้น ซึ่งเขาบอกไว้เลยค่ะ เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ซื้อเงินสดเราก็ฟรี VAT ไปให้เลยถึง 7%เท่านั้นยังไม่พอรถคันนี้ในราคาเท่านี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอนอีกด้วยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อน ซึ่งด้านหน้าตัวรถของเขาสภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอมาพร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นแบบโครเมียมรับกับตัวโลโก้โตโยต้ากรอบโคมไฟด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว ด้านล่างกันชนนี้สภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุหรือว่าชนด้านหน้า ด้านข้างตัวรถของเขานะคะ สภาพสีขาวสวยเรียบเนียนเสมอ ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของการชนด้านข้าง ซึ่งคันนี้ลูกค้าเก่าเขาจัดทรงลงล้อแม็กมาให้แล้วเรียบร้อย ล้อแม็กสภาพดีไม่มีคดไม่มีดุ้ง ตัวซีรีส์ยางของเขาได้ใช้เป็นตัว 205/45 ขอบ 17 นิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่งปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกัน ตัวซอกซับในฝั่งคนนั่งต่างๆ หัวน็อตสภาพสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เพจเดิมมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการสาดสีมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการต่อทำมาใหม่ ซึ่งสำหรับตัวภายในคันนี้เขาก็จะคุมโทนไปด้วยตัวภายในสีดำ ภายในคอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการขูดขีดหรือว่าร่องรอยของรอยใช้งานมาหนักสำหรับตัวแผงมาตราวัดต่างๆ ตัวเลขไมล์เขาก็จะอยู่ทางด้านบนนี้เลยค่ะ ตรงกลาง มาพร้อมกับตัวเครื่องเล่นบล็อกเดิมมาจากโรงงาน AM FM วิทยุ MP3 สามารถใช้งานได้ตามปกติ ตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบแมนนวลปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวก ซึ่งสำหรับตัวเกียร์ของคันนี้ก็ได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันไดนั่นเองค่ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถให้ลูกขับไปมหาวิทยาลัย หรือว่าใช้เป็นรถใช้งานขับไปตลาดต่างๆ คันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ ภายในได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกเดิมๆมาจากโรงงานอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเก่าเขาก็ใส่เป็นตัวชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อย มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์และได้เป็นตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านตัวไฟท้ายสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าว และด้านล่างกันชนนี้ก็มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กะระยะถอย รถราคาแสนกว่าบาทได้เป็นตัวเซ็นเซอร์ถอย ซึ่งบอกได้เลยว่าออปชันของเขามีมาให้ครบจริงๆค่ะ ซอกด้านท้ายตัวรถต่างๆ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการสาดสีมาได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไข รอยต่อโตโยต้าเดิมจากโรงงานตรงนี้ก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุโดยการเปลี่ยนฝาท้ายมา ซึ่งสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระของเขาคันนี้ก็ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของตัว Vios ให้อีกด้วยตรงรุ่นเลย สำหรับตัวที่เก็บยางอะไหล่คันนี้เดี๋ยวปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกันด้วย ซึ่งสำหรับตัวที่เก็บยางอะไหล่ของเขาคันนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเดิมๆมาจากโรงงานอุปกรณ์ติดรถแม่แรงบล็อกถอดล้อยางอะไหล่ต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ได้เป็นตัวรอยไม้กวาดเดิมๆมาจากโรงงาน ซึ่งคันนี้เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้อย่างชัดเจน ว่ารถไม่เคยติดตั้งแก๊สนั่นเองค่ะ สีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ก็ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าร่องรอยของรอยลักยิ้มซอกด้านข้างประตูฝั่งคนขับหัวน็อตสภาพดีมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์บอกลมยางเดิมจากโรงงานอีกด้วย ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คของเขานะคะ ตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการต่อหรือการทำมาใหม่ หัวน็อตด้านข้างประตูฝั่งคนขับไม่มีร่องรอยของการแกะหรือว่าการไขของหัวน็อต ซึ่งตัวแผงด้านข้างประตูของคันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้ารอบคันฝั่งคนขับปรับออโต้และมาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อก ซึ่งตัวพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power 3ก้านสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการถลอกหรือว่าร่องรอยของการถูมือมา ตัวเบาะฝั่งคนขับก็ยังสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดนั่นเองค่ะ ภายในตัวรถคันนี้ปุ่นขอบอกได้เลยว่าออปชั่นครบน่าใช้งานมากๆ ในงบเพียงแค่ 148,000 บาท และเดี๋ยวปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันต่อดีกว่าค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องของคันนี้เขาก็จะได้ใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด 1.5 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซิน ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ VVTi 4 สูบมาแล้วเรียบร้อย ห้องเครื่องสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มซอกด้านข้างตัวรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตหรือว่ารอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทุกจุดคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือการเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาค่ะ ตัวฝากระโปรงตัวรถก็ได้เป็นตัวฝาเดิมติดตั้งมาให้แล้วจากโรงงาน รอยต่อโตโยต้าสติกเกอร์มอกสติกเกอร์เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งตัวรถคันนี้ปุ่นขอบอกได้เลยว่าออปชั่นเขามีมาให้ครบครันคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นตัวรถรุ่นยอดนิยมในงบราคา 148,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆคนไหนที่สนใจหรือกำลังมองหาอยู่รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @car988 มีแอดด้านหน้า และหากพี่ๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ